กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนเนาะจ้ะเนาะที่อยู่ทางไกลทางไกล ที่เป็นกำลังแรงใจให้ช่องเลยไปเลยช่องนางเนาะจ้ะเนาะ กะ นี่จ้ะมี อ่า ลวกหอยนะจ๊ะหอยแมงภู่หอยแมงภู่ตัวใหญ่ๆแล้วก็ลวกมีกินกับเนาะจ้ะน้ำจิ้มแซ่บๆเนาะจ้ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดเปรี้ยวหวาน กับประดับด้วยมะม่วงหาวมะนาวโห่เนาะจ้ะ ก่อนอื่นเนาะจ้ะเนาะ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเลยไปเลยด้วยด้วยจ้า เพื่อ เป็นกำลังแรงใจเนาะจ้ะเนาะ กะน้ำจิ้มก็แซ่บแซ่บจ้ะมื้อนี้มาแล้วก็อีกนี่จ้ะ กุนเชียงทอดเนาะจ้ะสิใหม่สิเกียมไปนิดนึงเนาะจ้ะเนาะแต่ก็แซ่บมาลุยเลยบ่ต้องเว้าหลายเนาะ น้ำจิ้มนี่แซ่บจ้ะอืม เปรี้ยวหวาน กินผู้เดียวคือเก่าจ้ะ ผักมันมีจ้ะมื้อนี้ อัน ไปลื้อในตู้เย็นมา มีผักอันนี้อย่างล่ะ ผัก ดอกแคจ้ะ บ่แม่นดอกแค ใบแค มากินนำกันเลย เอาเท่าที่มี อืม อืม ไว้แล้วจ้ะ อืม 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 กินนอกบ้านอีกแล้วอืม ถ้ามีผักนะจ๊ะ แตงนี่แซ่บอืม อืม ลืมซื้อผัก อืม แซ่บ ลวกมีใส่จ้ะ อืม หอยแมลงภู่ อืม แซ่บ เสียดายแต่บ่มีผัก น้ำจิ้มแซ่บแซ่บ อืม หอยแมลงภู่ ตัวใหญ่ ง่ายไง อืม อืม พวกพืชนะ กินอย่างก็ได้ผัก เป็นผักได้เบิด อืม สามโลแล้ว คุ้มค่าค่ะ แซ่บ อืม ใหม่นิดนึงแซ่บ อืม แก้เผ็ดได้ อืม แซ่บ เสียดายเพราะมีผัก อืม แซ่บ อืมตัวง่ายอีหลีเด้ อืม แซ่บ บรรยากาศนอกบ้าน อืม มีลวกแล้วจ้ะ กินแทนขนมเส้นได้ขนมจีน ไปยุกจ้ะบ่ต้องเป๊ะๆเนาะ เฮามีหยังเฮาก็กินอันนั้น มุมม้ามเลยเด้อจ้ะ อ้วนอ้วน อืม แก้เผ็ดได้ อืม น้ำจิ้มแซ่บไปเลย วางผักบ่เปิดจ้ะ อืม อืม เขาบ่เอิ้นว่ากินเนาะเขาเอิ้นว่าสวบละ อืม ต้องเย็นเย็นจ้ะอืม ไอ เอามาประดับนะจ๊ะเนาะกินก็ได้แซ่บมะม่วงหาวมะนาวโหนะจ๊ะ กำลังสุก นี่จ้ะต้นเพิ่นอยู่ข้างหลังนางนี่ <laughs> ดกมากเลยจ้ะ นังก็เก็บไป เอาไปขายแน่แล้วก็กินแน่ ว้า ไม่ได้เอา กระดาษทิชชู่มา อืมแซ่บจ้ะ เบิ่งเลย อืม อืม กินบ่สุภาพก็ขอโทษด้วยจ้ะ อืม อืม เบิ่งนะตัวใหญ่ๆ อืมพี่น้องเอ้ย มาจ้ะ น้ำจิ้มโอ้ อืม กินกับข้าวเหนียวแซ่บ มันมีข้าวเหนียว อืม มีเบิดแล้วจ้ะ ท่านเว่าดูก็ขอโทษด้วยจ้ะผู้ใดแบบมามักคนเว่าดูเนาะ อืม กินผู้เดียวกะ ว่าผู้เดียวนะจ๊ะ จะมีหมู่เว้านะ อืม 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 กินอยู่กับท้องห้อง อืม แซ่บ อืม นั่งอยู่นอกบ้านเนี่ย มันก็ดีอย่างเสียอย่างเนาะ ดีตรงที่ว่ามันลมมันเย็นปลอดโปร่ง ข้อเสียคือ แมงวีแมงวันหลาย ดีอย่างเสียอย่าง อืม อืม จากนาทีแล้ว สิบสองนาทีแล้วจ้ะ สิได้ลาพี่ลาน้องปิดคลิปแล้วเด้อจ้ะ อืม กินเอากินเอาเนาะ กินสักนิดก็อิ่มแล้วจ้ะ เอาละจ้ะ คลิปนี้จ้ะ สิได้ลาพี่ลาน้องแล้วเนาะ เกือบหมดจ้ะจะกินต่อ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องเลยไปเลยด้วยด้วยจ้ะ